แม่จ๋า เรากลับเข้าวังกันไหมกลับไปหาเสด็จพ่อกับเสด็จย่า
แม่ขอยื่นคำขาด พวกนั้นจะไม่มีวันยอมหยุดง่ายๆ ถ้าแค่ตัวแม่เอง แม่ก็คงเลือกพ่อ ถ้าน้าอ้ายกับยายคณิถียังอยู่ในวัง ยังไงลูกก็จะไม่มีวันปลอดภัย แต่นี่แม่มีลูก แม่จะไม่ยอมปล่อยให้ลูกออกไปเสี่ยงกับคนพวกนั้นอีกเด็ดขาด
พระเจ้าค่ะ
พระโอรส มาคุยกับตาหน่อย ข้าคงต้องไปแล้ว
ไปไหนเหรอขอรับ
ข้าเปิดประตูพิภพ เพื่อส่งแม่หมอลงนรก ข้าคือเทวดา เมื่อถึงเวลาข้าก็ต้องกลับไป รวมถึงตัวเจ้าด้วย
หมายความว่ายังไงขอรับ
เจ้าเกิดจากเวทมนต์ของข้า
ลบจะไม่มีอยู่จริงได้ไงทุกคนเห็นลบ
ตัวเจ้านั้นไม่มีอยู่จริง เอ็งคือเทวดาตัวน้อยที่ยังไม่ได้ลงมาจุติ เอ็งได้ตายไปพร้อมกับแม่ของเอ็งตั้งแต่ครานั้น แต่จิตวิญญาณของเอ็งที่ยังอยู่ ข้าจึงเผลอเสกเอ็งขึ้นมา เอ็งเป็นของข้า เมื่อข้าไป เอ็งก็ต้องไป
ลบยังไม่พร้อมทิ้งแม่ไปไหนขอรับท่านตา
ข้าเองก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น
เออท่านตาจ๋าขอเวลาลบอยู่ที่นี่อีกสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่มันเป็นกฎของสวรรค์ เราก็ไม่อาจเลี่ยงหรือหนีไปได้
ลบขอร้อง หากลบพร้อมลบจะบอกท่านตาเอง
แต่ข้าคงช่วยยื้อเวลาเองได้ไม่นาน เองมีเวลาจำกัดนะ
ขอรับ ลบจะไปหาแม่
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง